ครับคุณม่อนครับ
หมดแรงกันหรือยังนะเราอะ
ยังเพราะหมดแรงอะไร
ทั้งพี่ทั้งม่อนแหละ
อ๋อไม่หมด
ลุ้นกันม่อนก็ลุ้นลุ้น บี เจซีพี่
เพราะวันนี้เรา บี เจ ซี เราแนะนำ
โอ้โหตบเปรี้ยงตบเปรี้ยงเลยนะแล้วก็ดึงลงมาอีก
บี เจซี ไม่ต้องกังวลนะครับ
ไม่ต้องนะท่านที่ถือว่า
ท่านี้ท่าขึ้นครับ
พี่น้อง
บีเจซี เป็นท่าขึ้นนะครับ
ท่านที่อยู่ขอนแก่นอยู่โคราชอยู่หาดใหญ่
ครับ
บี เจ ซี เราตามตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงแล้ว
ท่าขึ้นฮะเป็นท่าขึ้น
ถ้าขึ้นราคาเท่ากับเมื่อเช้าด้วยนะ
ครับท่าขึ้นก็บอกแล้วไงว่าเล่นเล่นในระหว่างวันไม่ได้นะฮะ
ไม่ต่างกัน ค่ะ
อีกตัวที่เราให้ ซี พี เอ็น เห็นไหมครับก็มาเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นี่คือให้ตามสัญญาณตามเทคนิคซื้อแล้วก็ถือไว้นะครับ
ค่ะ เผื่อที่คนขอนแก่นจะได้ดูเป้าพี่ บี เจ ซี เป้าเท่าไหร่นะที่พี่มองอ่ะ
เอ่อตรงนี้ถ้าถ้าเราลากจากตรงนี้มามันหกสิบเจ็ดก่อนนะครับ
ค่ะ
นะครับแต่เป้าเดิมก็คือไฮเดิมนะฮะ แต่ผ่านไฮเดิมก็เป็นไฮใหม่
ค่ะ
อย่าไปดูเป้าดูสัญญาณกับตัวนะฮะเขาเรียกว่ากำลังเข้ารอบใหม่แล้วนะฮะ
ค่ะ
นะครับผมสรุปว่าทำ new high นะฮะ ทำ high high ที่เคยทำไว้ก็ไปดูว่าเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำสูงกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ
ท่านี้นะครับ
อืม
ท่านี้ไม่ถึงท่าทางเทคนิคนะท่ากลับตัวท่านี้นะครับ
อืมค่ะ
ส่วน ซี พี เอ็น ก็ทำ new high ก็ไม่รู้มันจะไปถึงไหนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจอที่ท่านกำลังดูตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะหุ้นหุ้นที่เราปรากฏขึ้นในจอเดี๋ยวให้น้องปรับนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
ปรับให้เห็นเต็ม B อ่าตรงนั้นเลยนะคะขอบคุณค่ะเพราะเมื่อสักครู่มันออกแค่ J กับ C ที่เห็นบนหน้าจอนะคะ
เอา ตัว B มันเป็นมันงอนหรือไง
ตัว B หายก็เดี๋ยวกลัวคนไปซัดอะไร เจ ซี เสร็จเลยมันมีหลาย เจ ซี นะพี่นะ
บี เจ ซี วันนี้ก็คือทำจุดสูงสุดนะครับของ
ค่ะ
หกสามเจ็ดห้า ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็ต่อไปก็จะเป็นจุดสูงสุดต่อไปนะครับก็คือหกสิบเจ็ดห้าสิบ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านี้ก็คือ หกเจ็ดห้าสิบ อาจจะมีย่อนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเลย
ค่ะ
หกเจ็ดห้าสิบ ไปแล้วนะครับ ไฮเดิมที่เขาทำไว้ก็คือเราจำไม่ผิดก็คือเจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับแต่จริงๆมันก็คือ
ค่ะ
หกสิบแปดห้าสิบ นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าขึ้นไปผ่านแล้วเนี่ยก็ ก็ไม่มีอะไรละก็วิ่งเลยนะฮะ
ค่ะ
วิ่งวิ่งเป้าไปก็ เลขแปดนะฮะถ้าทางการใช้
เลขแปด
price chart วัดนะฮะก็เลขแปด
ตัวนี้มี story อืมค่ะ
ผมไม่รู้ว่าแปดเท่าไหร่นะฮะ อาจจะเป็นแปดเดียวกับ ซี พี เอ็น ที่อยู่ตรงนี้นะฮะ
ซี พี เอ็น ขึ้นมาเช่นกันนะคะ
ครับ ซี พี เอ็น เราให้ซื้อเมื่อเช้านะครับ
เมื่อเช้าทั้ง ซีพี
แล้วก็ขึ้น
เอ็น ทั้งบี เจ ซี อ๋อ ซี พี เอ็น นี้ แปดสิบสี่จุดเจ็ดห้า
เป็น new high ฮะ คือเป็น new high คุณจะไม่กล้าซื้อนะครับ
อืม ค่ะ
เหมือนกับตลาดหุ้นที่ขึ้นตอนนี้นะครับ ผมให้ข้อมูลนิดนึงเราจะเห็นว่าหุ้นที่มันขึ้นน่ะมันขึ้นตามปัจจัยนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่ามันสูงหรือมันแพงนะครับคือบางคนบอกว่าในหุ้นมันขึ้นมาสูงแล้วอย่าเพิ่งซื้อเลยนะครับ
ค่ะ
ต้องไปฟังว่าคนที่แนะนำเนี่ยพูดมันตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับก็ไปไปฟังดูก็เราก็จะเห็นว่าการแนะนำลงทุนพวกนี้ก็คือตั้งแต่ต้นปีปลายปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้แนะนำให้ลูกค้าถือหุ้นไว้
ค่ะ อืม
ก็จะแนะนำให้ขายเพราะว่าไปไปไปกังวลเรื่อง physical cliff ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เมื่อเมื่อแนะนำผิดนะฮะเพราะนั้นการแนะนำของเขาตอนนี้เขาก็จะบอกว่าอย่าซื้อเลยเพราะหุ้นมันสูงแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็เรื่องเรื่องที่ถ้าเขามองว่าหุ้นไม่ขึ้นนะครับเขาก็จะไปอ้างเรื่องของอะไรครับเรื่องของเพดานหนี้อเมริกา
อืม ค่ะ ค่ะ
คือพยายามอ้างทุกเรื่องที่จะ support ตัวเองนะฮะว่าตัวเองแนะนำเนี่ยมันถูกนะ อย่าเพิ่งมาซื้อหุ้นอันนี้เป็นเป็นเรื่องจิตวิทยาการลงทุนนะครับซ
ค่ะ
คนเป็น
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งถ้าผมสังเกตเนี่ยแล้วผมจดไว้เนี่ยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เป็นคือนักวิเคราะห์ในส่วนใหญ่เนี่ยคือว่าเขามีอีโก้เนาะไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือเขาจบดีเขาต้องกว่าจะสอบได้ใบได้ใบอนุญาตนักวิเคราะห์เนี่ย
ค่ะ
คือมันลำบากยากเย็นนะเพราะนั้นเขาต้องเก่งอ่ะ
อ๋อ รอบรู้ทุกเรื่อง
เออแต่ปรากฏว่าเขาไม่เคยตรวจสอบว่าเขาแนะนำผิด
ค่ะ
คือเรื่องหนึ่งที่เขาไม่รู้คือเขาไม่รู้ตัวเขาเอง
ค่ะ
นะครับแล้วเราไม่ได้บอกเขาคือเขาถูกอคติครอบงำเขาถูกความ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 อะไรครับความเก่งของเขาอะเขาเรียกความเป็นตัวตนของเขาในครอบงำเพราะนั้นเขาก็จะบอกว่า
เขา เขาไม่ได้เทรดด้วยนี่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าเพิ่งซื้อนะนะฮะถ้าเราฟังเราสังเกตดูแต่ละคนเนี่ยเราต้องไปจดงานเขาที่เขาแนะนำนะครับ
ค่ะ
มันจะไม่เหมือนกันทุกคนนะครับอันนี้เป็นธรรมชาตินะครับ
อืม
เราไม่ได้ไปตำหนิหรือว่าใครนะครับเรากำลังพูดถึงว่าในการลงทุนเราเองก็เหมือนกันเราที่เป็นนักลงทุนเราก็เหมือนกันเราก็จะมีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ซื้อหุ้นที่ต่ำเนี่ยเราก็จะไบแอดถูกไหมครับว่าหุ้นมันไม่ขึ้นหรอกมันจะขึ้นได้ยังไงมันขึ้นแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเมื่อเช้าขึ้นไปสิบจุดตอนนี้เหลือสองจุด
ค่ะ
แต่ในในในแง่ของการเล่นในในตลาดหุ้นนะครับมันบอกว่าตราบใดถ้าหุ้นยังไม่ได้ขึ้นแบบแข็งแกร่งนะครับ เป็นแนวโน้มขึ้นที่แข็งเนี่ยจะไม่มีสัญญาณกลับตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือถ้าไม่เป็นแนวโน้มขึ้นที่ชันยิ่งชันยิ่งดีนะครับก็จะไม่มีสัญญาณกลับตัวนะครับเมื่อตลาดขึ้นไปลักษณะนี้เมื่อเจอนะครับข่าวร้ายเนี่ยก็จะแค่ปรับฐานนึกออกไหมฮะ การปรับฐานเนี่ยก็คือยี่สิบจุดสามสิบจุดนะฮะพวกนี้เราต้องทนให้ได้
ค่ะ
นะครับถ้าเราทนไม่ได้เราจะเล่นหุ้นไม่ได้เพราะว่าผมถามว่าเราเข้ามาในตลาดหุ้นเราต้องการอะไรครับ
ค่ะ
ส่วนแกว่งของราคาหุ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นเราอย่าไปกลัว
ค่ะ
นะครับหุ้นยังเป็นแนวโน้มขึ้นที่ยังไม่แข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นอย่างมากก็ปรับฐาน ถ้าปรับฐานก็จำตัวเลขไว้หนึ่งสามเก้าหนึ่ง ไม่หลุดนะฮะ
ค่ะ
ทฤษฎีมันมีนะครับนี่คือทฤษฎีของการลงทุนนะครับประกอบด้วยปัจจัยพื้นฐานนะครับ
อืม
technical analysis fund flow theory นะครับ แล้วก็จิตวิทยาการลงทุนอันนี้เป็นเป็น เป็นวิชาของการลงทุนนะครับต้องมีพร้อมทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
อันนี้หุ้นแบบนี้ถ้าสไตล์แบบนี้เป็นยังไง นะครับ ก็พวกนี้ก็ขึ้นต่อไปแบบไม่แข็งแกร่งต่อไปนะฮะวอลุ่มก็จะไม่ค่อยมี นะครับทำก็เหมือนจะขึ้นแต่ก็ แต่ก็จะเปลี่ยนตัวเลขเราเห็นว่า บี เจ บี เจ ซี ขึ้นมาอ่ะทำไมพวกนี้ทำเป็นอ่อนแอนะครับ ซี พี เอ็น ขึ้นมาทำไมอ่อนแออีกแล้วนะครับกลุ่มอสังหาขึ้นมาอ่ะทำไมอ่อนแอทำไมเปลี่ยนกลุ่มอื่นขึ้นนะครับแต่ถ้าเราย้อนกลับดูเราจะเห็นว่าในการแนะนำการลงทุนของเราเราบอกว่าให้ซื้อหุ้นคอนโดไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับปัจจัยพื้นฐานของมันก็คือกำไรไตรมาสสี่
ค่ะ
ก็คือจะเด่นสุดถ้าเราดูมาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นว่านะครับ ศุภาลัยทำ new high
ค่ะ
พฤกษาทำ new high
ค่ะ
นะครับ แอล พี เอ็น ทำ new high Land House ทำ new high
ค่ะ
เอ พี ยังไม่ทำ new high เพราะฉะนั้นมันก็จะบอกว่า ผลดำเนินงานของ เอ พี เนี่ยจะด้อยสุด เข้าใจไหมครับ
อืม ค่ะ
คือราคาหุ้นมันบอกไงครับ เนี่ยเราถ้าเราดูทั้งกลุ่มเราก็จะเห็นนะครับผลการดำเนินงานของ Property Perfect ไม่ดีเท่าไหร่
ค่ะ
อ่ะจะบอกเลยนะครับมันจะบอกมาในกระดานเนี่ยในราคาหุ้นอยู่แล้วนะครับถามว่าเรารู้ได้ยังไงเพราะว่านะครับไตรมาสสี่จะมีการโอนคอนโดเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็จะเห็นแล้วอ๋อมันเป็นแบบนี้แบบนี้เราไม่ได้บอกว่า เอ พี มันจะต้องวิ่งขึ้นไปมันจะต้องกับ แอล พี เอ็น เอ พี มันอาจจะขึ้นไตรมาสหนึ่งก็ได้เพราะว่าการโอนเขาอาจจะไปตกที่ไตรมาสหนึ่งถูกไหมครับแต่ backlog ของเขาสูงทุกเจ้าเลย backlog ไม่ถึงว่าคอนโดืที่เขาสร้างอยู่เตรียมโอนเนี่ยมันก็จะขึ้นไปรับปัจจัยพื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นไม่ใช่ขึ้นมาเพราะไม่มีปัจจัยพื้นฐานนะครับคนที่ตกรถเนี่ยบางครั้งจะถึงขนาดบอกว่าไอ้พวกนี้ปั่นหุ้นนะครับ
ค่ะ อ ม ค่ะ
ไม่ใช่นะครับมันขึ้นมาเพราะปัจจัยเพียงแต่ว่าเราไม่ทำงานนะฮะ
ค่ะ
เราไม่ไปดูข้อมูลเราไม่ไปดูเทคนิคนะฮะเราไม่ไปดูไอ้สิ่งที่อะไรนะครับเราไปจะไปพยายามไปวิพากษ์วิจารณ์อเมริกาซึ่งเราไม่มีความรู้เรื่องของเขานะครับเรื่องของอเมริกาเนี่ยผมสรุปว่ายังไงเขาก็เพิ่มเพดานหนี้ฮะแต่ก่อนที่เขาจะเพิ่มเพดานหนี้เขาต้องทำให้โลกปั่นป่วนก่อนสรุปว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเขาไม่ยอมเสียสิทธิ์ที่จะพิมพ์เงินโดยที่ไม่ต้องทำงานหรอก
ค่ะ
เชื่อผมนะฮะแต่ก่อนเนี่ยเขาจะต้องทำให้วุ่นวายนะครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นขึ้นไปมันก็จะขึ้นไปแล้วถ้ามันขึ้นแบบก่อนจะจบมันจะขึ้นแบบแข็งแกร่งนะฮะ
อืม ค่ะ
ยังไม่แกร่งตัวนี้ยังขึ้นแบบอ่อนแอนะฮะ
อืม
ยังไม่จบนะฮะหุ้นยังขึ้นอยู่คนฟังผมพูดแล้วก็บอกว่าแปลกๆหุ้นขึ้นแบบไม่แข็งก็ลงสิไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
หุ้นถ้ามันเป็นแนวโน้มขึ้นแล้วเนี่ยก่อนมันจะจบนะครับหรือเป็นสัญญาณกับตัวจะลงสักสองร้อยจุดเนี่ยต้องเป็นแนวโน้มขึ้นที่แข็งแกร่งเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าไม่แกร่งจะไม่จบนะฮะ
อืม
นี่คือตลาดหุ้นนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ
เราก็วนไปเราดูไปแล้วเราก็วนไป
ค่ะ ค่ะ
อย่างวันนี้ถ้าเราจะซื้อ ซี พี เอ็น ซื้อได้ไหมซื้อได้เพราะเพราะว่าเพราะว่ามันทำนิวไฮ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าซื้อตรงนี้สูงกว่า average average มันแปดสิบสี่อาจจะรอย่อพวกนี้ก็ได้นะครับส่วน
ค่ะ
บี เจ ซี นะครับถามว่าซื้อได้ไหมนะครับตรงนี้นะครับ
อืม
average ก็อยู่ที่หก หกสิบสี่บาทสามสิบก็ตอนนี้หกสิบสี่ก็ซื้อได้
ค่ะ
นะครับเราไม่ได้ซื้อสูงกว่า average ของวันนะฮะ
อืม ตอนนี้ราคาปิดของ บี เจ ซี นะคะ ทำราคาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เขาก็ปิดแถวๆนี้ได้หกสิบสี่
หกสี่ห้า หกสี่เจ็ดห้า
ใช่ volume ก็เข้านะฮะแล้วก็เบรกก็ก็ถือว่าใช่
ค่ะ อ๋อ
นะครับแต่แต่ไม่อย่าไปคาดการณ์ว่ามันจะไปแปดสิบเก้าสิบเลยเหมือนที่เราแนะนำอมตะมาตั้งแต่สิบห้าบาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็รอเดือนหนึ่งมันก็คุ้มค่าของการลงทุนนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะคิดมาเก็งกำไรแล้วออกเลยเนี่ยมันไม่ใช่
ทนสักเดือนหนึ่งมันได้เป็นกอบเป็นกำเลยเนาะ
ตลาดหุ้นยังไม่ได้บอก ใช่ตลาดหุ้นยังไม่ได้ออกอาการแบบนั้นแล้วเราให้เราจำไว้นะครับว่าถ้าตลาดหุ้นออกอาการให้เรา
ค่ะ
net settlement ได้ในวันเนี่ยต่อเนื่องนะครับสักสองสามวันให้คุณจำไว้นั่นคือการสิ้นสุดของตลาดหุ้น เรื่องง่ายมากเลยนะครับในตลาดหุ้นถ้ามันยอมให้เราเก็งกำไรได้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันกำลังดึงเราเข้ามาสู่นรกนะฮะมันกำลังจะลงนะฮะ
อืม ค่ะ
นะครับตลาดหุ้นวันนี้เก็งกำไรไม่ได้ฮะ ต้องคนซื้อแล้วถือนะครับ
เนาะมันเล่นเป็น margin เป็น net settlement อะไรคงยากเนาะ
ไม่มีทางเลย ไม่มีทางเพราะว่า
ก็ดีเหมือนกันนะทำให้ตลาดไม่ป่วนเยอะอืม
ใช่เพราะในในตลาดขนาดนี้มันมีเงินเยอะถูกไหมครับ
มีเงินเย็นเข้ามา
ตลาดโลกนั้นมันมีเงินเยอะตลาดหุ้นก็มีเงินเยอะเพราะฉะนั้นคนไม่มีเงินน่ะจะชนะคนมีเงินเนี่ยมันผิดธรรมชาติไหมคุณม่อน
ค่ะ
คุณมีเงินแค่วางประกันแล้วคุณจะมาเล่น net settlement
ค่ะ
แต่ถ้าในภาพที่ตลาดไม่มีเงินสิ
อืม
แบบนั้นเนี่ยมันอาจจะเล่นแบบล่อล่อให้คุณเข้ามาเนี่ยได้นะฮะแต่ขณะนี้ตลาดเงินเงินเนี่ยมันล้นโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนมีเงินเท่านั้นถึงจะซื้อแล้วถือลงทุนถ้าเราย้อนไปเราจะเห็นว่าถ้าถือลงทุนแล้วจะชนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับส่วนตลาดหุ้นจะไปถึงไหนเนี่ย เราอย่าไปกังวล
กังวลเหรอพี่
เราอย่าไปกังวลว่าตลาดหุ้นไปถึงไหนแล้วเรามันอยู่ที่ว่า
เขาบอกยิ่งสูงยิ่งหนาวอะ
ยิ่งสูงไม่หนาวนะครับ
อะไรจะเอาอะไรมาไม่หนาวคะ
คือตลาดหุ้นเนี่ยมันมัน
ค่ะ
ถ้าเราถ้าเราอ่าถ้าเราเราเอ่อเขาบอกยิ่งยิ่งสูงยิ่งหนาวใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
สูงเนี่ยอะไรสูงฮะ
ราคาสูงดัชนีสูง
ใช่เราบอกว่าเอ่อเราบอกว่า เอส ซี ซี ปูนใหญ่นะฮะ
ค่ะ
สามร้อยแปดสิบสูงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้สี่ร้อยกว่าแล้วไง
อ๋อ ค่ะ
มันราคาสูงกับราคาแพงคนละเรื่องนะฮะถ้าแพงอะหนาว
ค่ะ
ถ้าราคาหุ้นมันแพงเนี่ยก็คือหนาวแต่ถ้าราคามันสูงนะครับตลาดหุ้นมันสะท้อนกำไรที่จะเกิดในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้ามันขึ้นมาสูงแสดงว่ามันสะท้อนกำไรที่จะเกิดในอนาคตที่
อืม ค่ะค่ะ อืม
กำไรจะดีขึ้น
ค่ะ
วันที่กำไรมันออกมามันก็จะทำให้ราคามันถูกไงฮะ
อ๋อ ค่ะ
มันมีคำสองคำคำว่าสูงกับแพงนะครับแล้วมีคำว่าต่ำกับถูกนะฮะ หุ้นที่ราคาต่ำไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าถูกนะครับอาจจะแพงก็ได้นะครับ
อืมค่ะ
มีสองคำ
อืม เข้าใจยากนะ
เออเขาไม่เข้าใจยากเข้าใจง่ายเข้าใจง่ายหุ้นราคาราคาสิบตังค์บางทีเราคิดว่าไอเดียมันถูกไม่ใช่มันแพงแต่มันราคาต่ำ
<laughs>
<laughs> แพงหรือถูกมันต้องเทียบกับกำไรฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สรุปว่าอย่างนั้นนะครับ
อืม
พวกนี้หุ้นที่มันมันขึ้นนะครับมันอาจจะเป็นหุ้นอะไรก็ได้แต่ผมคิดว่าน่าเป็นขนาดกลางขนาดเล็ก
ค่ะ
เพราะว่า เซ็ต Index นะครับผมดูให้นิดนึงนะครับว่า
ค่ะ
แนวรับของมันน่ะขึ้นมาอยู่ที่นะครับ ที่ มันซีเรียสหรือยังที่เซ็ตต้องขึ้นหนึ่งสามเก้าเจ็ดนะครับหนึ่งสามเก้าเจ็ดก็ประมาณยี่สิบจุด ก็ไม่ซีเรียส
ค่ะ
ครับไม่ถึงว่าถ้ามีอะไรในปัจจัยลบเนี่ยแล้วเซ็ตลงสิบจุดยกตัวอย่างนะครับลงยี่สิบจุดเนี่ยนะครับมากที่สุดของเรานะฮะถ้ามีปัจจัยลบก็พอดีตรงแนวรับตรงแนวรับอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเซ็ตก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นนะครับตลาดหุ้นลักษณะแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เซ็ตจะไม่ขึ้นแต่หุ้นจะขึ้น
เซ็ตไม่ขึ้นแต่หุ้นจะขึ้นไอ้ยา
หุ้นจะขึ้น หุ้นเนี่ยข้างในเนี่ยในไส้เดี๋ยวหุ้นมันจะขึ้น
ต่อจากนี้ใช่ไหมคะ
ถ้ามันเป็นหลักการแบบนี้ถ้าวันไหนนะคุณเราเซ็ตบวกสิบจุดนะหุ้นจะไม่ขึ้น
ค่ะ อ๋อเออใช่ค่ะ
มันจะขึ้นกระจายกระดานมันจะไม่ขึ้นแต่ถ้าแต่ถ้าเซ็ตบวกแบบนี้นะหุ้นรายตัวมันจะขึ้นเยอะอย่างวันนี้เราเห็น
ทุกตัวค่ะอืม
บี เจ ซี ขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซี พี เอ็น ขึ้นมา สี่ เห็นไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าวันไหนเซ็ตบวกสิบจุดนะสิบห้าจุดนะบวกอย่างมากก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ภาพจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับ ยังยังไม่แข็งแกร่งนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างมากปรับฐานก็ยี่สิบจุด
อืม จำไว้นะเกิดอะไรขึ้นยี่สิบจุดนะคะอย่าเพิ่งตกใจ
ใช่เกิดเกิดได้เสมอเราไม่รู้ว่าข่าวร้ายพรุ่งนี้เกิดอะไร
มันลงแต่มันลงไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบจุดตอนนี้
ใช่ใช่อันนี้มาดูฟิวเจอร์นะครับก็ให้ใช้แนวรับของวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เก้าห้าเจ็ดจุดเจ็ด
อ๋อวันนี้ต่ำ
อ่าต่ำสุดคือเก้าห้าเจ็ดจุดเจ็ด
กว่าเมื่อเช้าที่ให้เก้าห้าเจ็ดจุดเจ็ดวันนี้นะคะ
นะฮะเป็นแนวรับ นะครับเพราะว่าแนว stop loss ก็อยู่ที่ข้างล่างที่อ่า เก้าสี่ห้า
เก้าสี่ห้า
เก้าสี่ห้าจุดสอง
stop loss
เลยเป็น stop loss ตรงนั้น ไกลมากนะครับหุ้นหลายตัวในจะเห็นว่าหุ้นหลายตัว
ค่ะ stop loss
stop loss ไกลมากเลยเพราะว่ามันขึ้นมาชัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ต้องยอมรับนะครับถ้าจะเล่นฟิวเจอร์นะครับก็ยอมรับเพราะว่าหุ้นถ้าไม่ไม่ต้องการ
คือมันจะลงไปเร็ว
set เนี่ย future มันก็เล่นลำบากคือจะ
ค่ะ
short ก็ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะมันเป็นแนวโน้มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะ long จะ long มันก็แบบเนี้ย
ค่ะ
มันก็เป็นลักษณะแบบนี้วันนี้เซตปิดลบนะครับ
อ๋อ ฮะ
เซตปิดลบนะฮะ
อ้าวเมื่อกี้เห็นเขียวๆเลยนะ
อ่าไม่เป็นไรเพราะว่าเซตเปิด gap ไว้
ค่ะแล้วมาปิดแกบไปยัง
ครับเปิด gap ที่ก็ลงมาปิด gap ถ้าถ้าแบบนี้เนี่ยเซตตรงนี้จะง่ายตรงที่ว่าพรุ่งนี้ต้องขึ้นเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะ
เข้าใจไหมครับพรุ่งนี้บวกบวกไปเลยก็ได้สิบจุดเปิด gap ขึ้นคือคือพรุ่งนี้เปิดมากระโดดบวกไปเลยก็ได้
ค่ะ
แต่เมื่อเช้าเนี่ยเซตเปิด gap ไว้
อืม
นะครับแล้วลงมาปิดถามว่า gap นี้ปิดได้ไหมได้ ยิ่งปิดยิ่งขึ้นไกลนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าปิดแล้วไม่ดีนะฮะ
อืม
ปิดแล้วดีนะครับ
ค่ะ
นะครับ เป็นได้สองอย่างปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้
อ๋อ
แต่ถ้าถ้าปิดก็แสดงว่าไม่ได้เปิดแต่ถ้าปิดแล้วพรุ่งนี้ต้องขึ้นเลย
อ๋อ ค่ะนี่ปิดแก็บจากเช้าเช้ามาเป็นเขียวนะคะ
เออเมื่อเช้ามันมีเปิดอยู่สามจุดแล้วมันก็พยายามลงมาปิดแล้วก็เหลืออีกแค่ยี่จุดสองนะฮะแล้วมันก็ไม่ปิดนะฮะเพราะนั้นมันก็พยายามไม่ถึงว่าวันนี้เซตพยายามที่จะลงมาปิด
ค่ะ
gap
ค่ะ
แต่ปิดไม่ได้
ค่ะ
มีคนไม่ยอมให้ปิดเพื่อจะให้หุ้นลง
อ๋อ อ
อันืนี้ปิดละพอปิดแล้วมันก็บอกว่า
ม
มันไม่ได้ไม่ถึงว่าปิดแล้วมันจะมันมันจะต้องเป็นยังไงนะมันบอกว่าถ้าปิดแล้วพรุ่งนี้ต้องขึ้นเลย
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ขึ้นเหรอคะ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ขึ้นก็ต้องปรับฐาน
ค่ะอ่ะทุกคนดูพรุ่งนี้
ก็ปรับฐานก็จะต้องเป็นตัวเลขที่ผมบอกก็คือ
อืม
สามเก้าเจ็ดใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
กับตรงที่ stop loss หนึ่งสามเก้าหนึ่ง
เปิดไฮปิดโลวันนี้
คำว่า stop loss ก็คือต้องดูราคาปิดนะครับถึงสิ้นวันเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เซ็ตลงจากตรงนี้ลงไป stop loss ยี่สิบจุดเนี่ย
ค่ะ
ขำๆฮะ
<laughs> นะทำมาหากิน
ขำๆไม่หุ้นไม่ได้ลงเลยมากมายหรอก
อย่าแตกตื่นกับสิ่งที่เห็นนะคะ
ใช่อย่าแตกตื่นกับสิ่งที่เห็นนะครับ
อืม
หุ้นถ้าขึ้นลักษณะนี้คนก็คนที่อ่า ที่เขาต้องขายเนี่ยผมยกตัวอย่างว่าสถาบันในประเทศใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือ prop trade เนี่ยเขาซื้อมาเยอะใช่ไหม
อ๋อค่ะ
เขาก็ต้องขาย
ค่ะ
เขาต้องขายผ่อนออกไปบ้างนะฮะคราวนี้เวลาเขาขายขายมากๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับ หุ้นมันก็จะลงนะครับแต่การลงเนี่ยคือคืออย่าพยายามขายให้เซ็ตมันติดลบมากๆ
อืม ค่ะ
เพราะมันจะทำให้คนกลัว
ค่ะ
นะคือนักลงทุนที่เราต้องยอมรับนะคุณม่อนว่าคนที่เข้ามาเล่นหุ้นขนาดเนี้ยเป็นมือใหม่
ค่ะ
มือเก่าๆเก่าๆแบบม่อนแบบอะไรพวกเนี้ยรู้ว่ารู้ว่า
นะไม่เก๋าละอ่อนละอ่อนพี่
ไม่รู้ว่ารู้ว่าเราเราต้องทำยังไง
มือเก๋าเลย
เราต้องเราต้องเทรดยังไงใช่ไหมฮะ
แกโยนมาให้เลยนะเนี่ย
เราจะเล่นเยอะเล่นน้อยยังไงเรารู้แต่นักลงทุนใหม่ๆเนี่ยที่เข้าที่เล่นตอนเนี้ยคือไม่กลัว
ค่ะ ค่ะ
นี่จะไม่กลัวเขาเรียกใจกล้านะครับ
ค่ะ
เนี่ยพวกเนี้ยก็คือว่า
ก็ไม่เคยเสียไง
ใช่แต่เขาจะเสียเพราะว่าถ้าถ้าไปตบเขาแรงๆอ่ะเขาจะกลัวแล้วเขา
<laughs> แล้วก็เพ่นออกจากตลาดเลย
ใช่เขาเขย่าแล้วก็เข็ดหมดอ่ะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวก็ทำกันใหม่ อีกสิบปีข้างหน้าหากันใหม่
เออทำกันใหม่ นะฮะ
มันมีเกิดแล้วก็ตาย <laughs> แต่เราจะอยู่กับมันหรือเปล่านะในรุ่นเราอะ
ใช่ผมสรุปว่าตอนนี้เล่นหุ้นต้องเลือกหุ้นขนาดกลางขนาดเล็ก
ค่ะ
ที่ที่ที่น่าสนใจนะครับก็ก็เป็นหุ้นรับเหมาก่อสร้างหุ้นอสังหาริมทรัพย์แต่ขึ้นมาแล้วนะครับถ้าจะซื้อพวกนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อแล้ว
ค่ะ รอรอย่อก่อน
อ่าเราเรามันก็ต้องรอรอบหน้านะฮะอย่างจะซื้อแลนด์เฮาส์ก็ต้องรอรอบหน้าซื้อเดือนไหนก็เดือนกุมภาแล้ว
เนาะ อ่า รอครับกุมภา
ตอนนี้มันอาจจะขึ้นไปสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สิบสองบาทอะไรก็แล้วแต่แต่เราไม่ซื้อแล้วเพราะเราต้องซื้อมาตั้งแต่ข้างล่างนะฮะ
ค่ะ อืม
ถ้าเรามาซื้อแถวนี้มันก็เหมือนเป็นเหยื่อ
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่เราจะไปซื้อหุ้น big cap ขนาดใหญ่ที่มันยังไม่ขึ้นเราก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไหม
อืม ใช่ค่ะปตท.ยังไม่ขึ้นเลย
ใช่ไหมเราก็เล่นหุ้นที่ทำ new high ก็คือเอา บี เจ ซี เอาเอาซี
ค่ะ
พี เอ็น พวกเนี้ย
อ่า ได้
เล่นพวกเนี้ยหรือว่าเก็งกำไรอีตันไทยอะไรเงี้ย
อ่า ฟิค่ะ ค่ะ ฟิวเจอร์ได้แล้วทองค่ะ
หรือสเต็กนะฮะทองนะครับ
วันนี้วันนี้ทองทองค่ะ
ยังเป็น short อยู่นะครับ
โอ้โห short อีก
ผมกำลังจะบอกนะฮะว่าว่านะครับ ว่ายังไม่เป็น long นะครับ
ตอนนี้หนึ่ง เอ่อ spot นะคะ พี่หนึ่งหกห้าสาม
คือคือถ้าตอนเนี้ยมันปิดนะครับถ้าถ้าตอนเนี้ยทองคำมันปิดแล้วพร้อมตลาดหุ้นเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็บอกได้เลยว่ายังไงก็ short นะครับแต่เนื่องจากว่าทองคำเนี่ยมันต้องรอที่นิวยอร์กคืนนี้นะครับ
ค่ะ
โดยโดยโดยก็คือว่าถ้าทองคำยังไม่ขึ้นไปปิดเหนือหนึ่งหกแปดสี่นะครับเป็น short
เป็น short นะ
เป็น short นะครับ
หนึ่งอะไรนะคะหนึ่งห้าหนึ่งหกแปดสี่
หนึ่งหกแปดสี่ฮะ
เป็น short ถ้า
ครับเป็น short
ไม่ไม่ผ่านใช่ไหมคะ เขาเรียกไม่ผ่าน
ใช่ใช่
หนึ่งหกแปดสี่เหรียญดอลลาร์
ตอนนี้ยังเป็น short อยู่นะฮะยังไม่ได้เป็น
เป็น short นะคะ
long
ค่ะ
ทองคำยังไม่ได้เป็น long นะครับ
ค่ะ
เอ่อแต่ถามว่า short ยังไงก็ต้อง short น้อยลงครับเพราะว่าทองคำเมื่อวันศุกร์นะครับลงไปที่ผมบอกพอดีหนึ่ง
short น้อยลง อืม
หกสองเจ็ด
ค่ะ
แล้ววิ่งกลับขึ้นมาเลย
อ่า ใช่ค่ะ
วิ่งกลับขึ้นมานะครับแต่เนื่องจากว่าถ้ามันเปิดตอนเช้าพร้อมกับเราเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่ามันจะต้องทำยังไง
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าแท่งเนี้ยมันกระโดดไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันถือว่าจริงๆแล้วตลาดมันยังไม่เปิดคือมันไปเปิดที่นิวยอร์ก
ค่ะ
คือมันเปิดมาทั้งหมดแต่จริงๆแล้ว volume มันเกิดที่นิวยอร์กนะฮะเพราะฉะนั้นเรายังไม่เห็นว่าแท่งนี้จะเป็นยังไง
นิวยอร์กเปิดตอนเราปิด
ใช่เพราะนั้นมันอาจจะลงพรวดลงมาที่หนึ่งหกสองเจ็ดใหม่ก็ได้
ค่ะ หนึ่งหกสองเจ็ด
นะครับ ถ้าเป็นท่านั้นก็จะลงไปทำ low นะครับแต่ถ้าเปิดมาแล้วนะครับเราเห็นนะครับผมผมนิดนึงนะครับถ้าเห็นหนึ่งหกหกสี่นะครับหนึ่งหกหกห้าดีกว่านะฮะ
อืม ค่ะ
อันเนี้ยมีโอกาสเป็น long ละ มีโอกาสเป็น long นะครับ แต่ไม่ถึงว่า long ก็ long แค่บางส่วนนะครับ
ค่ะ
แล้วต้อง break trend เท่านั้นเทรนก็คือหนึ่งหกแปดศูนย์ หนึ่งหกแปดสี่นะครับ
ค่ะ
ต้องต้องปิดเหนือนะครับ ยืนปิดเหนือเอาตัวเลขตรงๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทองคำจะเป็น long เมื่อนะครับ เมื่อปิดเหนือนะฮะดูเลยนะครับ อ่าปิดเหนือหนึ่งหกแปดสี่จุดสี่ศูนย์นะฮะ
หนึ่งหกแปดสี่จุดสี่ศูนย์ค่ะ
จุดสี่ศูนย์นะฮะถึงจะเป็น long นะครับนั่นนั้นเป็น short อยู่นะครับ
อืม ค่ะ อืม โอ้ ซีรีส์
โอ้
H ลงมา เก้าห้าหก ละ
ไม่ไรนะฮะก็ low เท่าไหร่ก็ได้ low เท่าไหร่ก็ได้เพราะว่ามีพรีเมียมอยู่นะฮะ
stop loss ที่ เก้าสี่ห้าจุดสอง
ก็ลงมาเก้าเก้าเก้าห้าห้าเก้าอะไรก็ได้
อืมก็ถ้าจะลองก็ลองบริเวณนี้
นะครับ ใช่แต่ low ของวันนี้ก็คือพรุ่งนี้ห้าม low อีก
ค่ะ
สรุปว่าอย่างนั้นถ้าพรุ่งนี้ low อีกก็เตรียม
เออ
stop loss นะครับก็คือเก้า
ค่ะ
เก้าสี่ห้าจุดสอง
เกิดอะไรขึ้นถอยตรงนั้นนะคะ
ถูกต้อง เก้าสี่ห้าจุดสอง
เขาฟังพี่นิพนธ์มาเดี๋ยวโยนให้เลยนะเนี่ย
นะครับ
เก้าสี่ห้าสี่สอง
เก้าสี่ห้าจุดสองอุ้ยอีกไกโยนมาดิ โยนให้เป็น discount เยอะๆเลยเหรอ คือเมื่อวันศุกร์ฝรั่งเขาปิดไปเยอะนะฮะเพราะนั้นตลาดหุ้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งว่า
<laughs> ค่ะค่ะ ค่ะ
เขาเขาเริ่มเขาเริ่ม short close นะครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ถ้าเขา short อีกก็แสดงว่าเขาเขาอาจจะเริ่ม short close ไปแล้วเขาเหลืออีกสองสามพันสัญญานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาต้อง
ค่ะ ค่ะ
short อีกสองสามวัน
ค่ะ ได้
นะครับ
<laughs> ตามกันพรุ่งนี้นะคะ ที่ เอฟเอ็ม
ครับผม
เก้าสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้